ครับผม ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดินครับผม ผมกับผมมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วัน ศุกร์ที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับเนาะเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว วันนี้ก็สิมารีวิวให้เก่าแล้วครับผมก็เป็นนกนำเข้าจากมาเลเก่าครับผม รอบนี้ก็บางโซะให้ครับ นี่ครับได้ยินเสียงแล้วครับ นี่ได้ยินเสียงแล้ว มันคู่ใส่กันนะครับผมนกอ่ะ แล้วก็สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตัวนกคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็นำเข้ามานำกันทั้งหมด สี่ตัวนะครับเนาะสี่ตัวเป็นนกยืนชานพร้อมฝึกนั่น เป็นนกเป็นนกยืนชานพร้อมฝึก สามตัวครับแล้วก็เป็นนกที่ว่าฝึกแล้ว ตัวหนึ่ง นะครับ ฟังเสียงเลยครับนี่ นี่ นี่ครับ เดินทางสามมือกับสองขึ้นครับผมนก เดินทางสามมือกับสองขึ้น เดี๋ยวเราเบิ่งตัวนกครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวแรกกันเลย เป็นนกที่ว่ามีประสบการณ์แล้วตัวหนึ่งครับผมหน่อยเป็นนก ที่ว่าพร้อมฝึกอีกสามตัวครับผม อันนี้เขามาเบิ่งตัวแรกเลย โอ้ ตัวนี้เป็นนก หางใหญ่เลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับผมตัวนี้ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเราใส่สายหลังกันครับ เดี๋ยวขึ้นชานครับผม นกเพิ่งมาถึง เมื่อกี้ครับ ตัวใหญ่เลยนี่ วันนี้ก็บ่มี ตากล้องนะครับเนาะก็ได้จับกล้องผู้เดียวครับ เดี๋ยว ค่อยๆเบิ่งไปทีละตัวแล้วครับ ตัวแรกเข้าครับตัวแรกเอาไอ้กล้อง เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายหลังไหมครับผมสายหลังค่อนข้าง ค่อนข้างสิสั้นครับผม ค่อนข้างสิสั้น ไปครับตัวแรกเข้าเดี๋ยว เบิ่งตัวที่สองต่อเลยครับ ตัวที่สองเลย ตัวที่สองทำได ตัวที่สองก็ ว่าถึงกับใหญ่แห้งแต่ว่าก็โอ้ กลางๆครับนี่ รุ่นกลางๆ เต็ม หล่นมือให้เราเหรอครับง่ามจับ เดี๋ยวขึ้นชานแล้วผมเดี๋ยวผมจับกล้องให้เบิ้งแค่นึงครับให้เบิ้งตัวนก เดี๋ยวเอานกขึ้นชานไปก่อน สองตัวแล้วครับ นำในกล้องก่อนเดี๋ยวบนตัวที่สามครับนี่ ตัวที่สามครับ โอ้นกมีแต่ตัวใหญ่เลยครับนก มีตัวใหญ่เลย กำนี่ให้ว่า ใหญ่ครับสำหรับผมผมก็ว่ามันใหญ่ อยู่เด้ ใหญ่ดีอยู่นกตัวใหญ่ นี่ครับขันแล้วครับ นก ขันเหียกแล้วครับถ้าได้กินเขาไม่ได้จะขันเหรอ คู่แล้วครับนก คู่จันๆแล้วนก นี่ครับคู่ละในกล่องกับคู่รัดเลยครับนี่เดี๋ยวเอาตัวในกล่องออกมาเบิ่งครับ ผมทำไปป่ะ ตัวที่ปล่อยมัน โอ้โหไกลๆแล้วครับมัน นั่นตัวที่เอาไปเอาไปใส่ช่างมันครับ ปล่อยลงเหรียญเลยครับนกเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สี่ครับ โอ้ตัวนั้นน่าจะเป็น น่าจะเป็นนกตัวมีประสบการณ์ครับตัวไปว่าหัน โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่เลยตัวนี้เด็ดเด็ด โอ้ชุดนี้ผมว่า นี่ตัว เด็ดเด็ดด้วยครับตัวชุดนี้ ก็ไว้บางทีเขาเอาขึ้นชั้น นำเกี่ยวทุกตัวเลยไหมเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับนี่ คู่รัดแล้วครับ เดี๋ยวผมติดเอาเอาให้เบิ้งตัวนกนะครับแป๊บนึง อ่ะนี่ครับขึ้นชั้นขึ้นชั้นเรียบร้อยทั้งหมดทั้งสี่ตัวแล้วครับนี่เบิ้งตัวนี้ครับ ฟังเสียงเลยนี่ เดี๋ยวจะ ที่ว่าตัวที่ว่ามีประสบการณ์ น่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ที่ว่านกลงดินลงหยังแล้ว ตัวนี้เพราะว่าได้ยินเสียงคู่อ้างเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวลองเอามา ใส่กับตัวนี้บ้าง วันนี้มีคน จับกล้องถือกล้องหน่อยครับผม ให้เป็นสองตัวนี้ละ ตัวนี้ไหนเป็นนกที่ว่ามีประสบการณ์แล้วครับนี่ นี่ ได้กินข้าวกินน้ำแล้วครับ ขันก้อนเลยนี่ นี่ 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 อันนี้ตัวที่ว่านกมีประสบการณ์ครับผมนี่ตัวนี้ที่มีประสบการณ์ให้โลกให้โลกดินนะครับแต่ว่าใจดีแห้งครับมาหอด ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยคู่ก่อน นี่ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็ สวยงามนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ ค่อนข้างที่ใหญ่ที่สุดตัวแล้วครับนกชุดนี้มา ใหญ่อยู่สุดตัวครับ อืม ตัวนี้ก็ เดี๋ยวรอ ปรับตัวจังไหมครับผมนกรับรองว่า เด่นแน่นอนครับต้องให้ต้องให้เวลานกจังน้อยครับ บางตัวมันใจดีมันมามันก็ ร่างกายมันแข็งแรงครับบางตัวมาหอดมันก็เด่นมันก็ขันเลยนก นี่ ตัวนี้ใจดีครับตัวนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ตัวนี้เหมือนกัน นี่ครับสำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผมสำหรับนกยืนชานพร้อมฝึกกสิเหลือเป็นสามตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวที่สองครับนี่ อันนี้ตัวที่สามครับผมนี่ เหลือเป็นสามตัวนี้ครับนกพร้อมฝึกยืนชาน แล้วก็ที่มี ลูกนกของผมอีกคู่นึงครับเวลาผมลงคลิปไปมือว่านนี่ครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ผมบ่ซื้อเขาบ่นั่นกันเขาว่ากัน เขามาสอบถามพูดคุยกันเลยครับผม เป็นตะมึนอยู่ครับนกกัน เป็นตะมึนเป็นตะมึนนก จะดื้อดีอยู่ ปากเบาดีครับนี่ เอามามันได้การอยู่ สุดตัวเลยครับ อันนี้พอนกผมเหรอครับนี่ นี่ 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 แก้วอยู่ครับ อ่าฝาก พี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe นะครับผมสำหรับช่องลูกซายหล่า Channel ครับผมก็สิมีนก นำเข้าจากมาเลมาแบ่งปันให้พี่น้องไปเล่นครับผมในราคาเบาๆ อาจารย์ท่านใดที่สนใจสอบถามราคาเฮาก็ทักหรือว่าโทรมาสอบถามเลยครับผมว่าราคาเฮามันก็สิแตกต่างกันไปนะครับนกบางตัวมันก็สิถูกบางตัวก็สิแพงแล้วก็ค่าส่งก็สิแตกต่างกันไปอีกทีนึงครับผมเลยบ่สามารถที่ว่า ที่ว่าอาจารย์ที่ว่าท่านใดที่มาคอมเมนต์ถามว่าตัวนี้ราคาจักบาท เพราะว่าเราบ่ทันได้รู้รู้หม้องที่ส่งไหมครับมันมันก็เลย บ่ทันได้การันตีได้ว่าราคามันมันสิส่ำใดไหมครับก็ต้องรอก็ต้องถามกันก่อนว่า นกสิส่งไปไสไปไสจั่งซี้ค่าส่งมันสิจักบาทจักบาทจั่งซี้นะครับถ้าเกิดว่าค่าส่ง ไปจันทน์จั่งซี้มันก็เก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยพู้นครับไปจันทน์ลางเที่ย นะครับมันก็ต้องเราก็ต้องสอบถามกันก่อน รับรองว่าได้ของดีไปเล่นแน่นอนครับผมสำหรับนกมาเล นำเข้าครับผม นกสายมาเลนำเข้าโดยตรงครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วก่อนครับเดี๋ยวมื้อหน้ามีหยังดีๆก็สิ มาลงมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ไปเล่นคือเก่าแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม